ข้าวไหมครับข้าวไหมครับ ข้าวมาให้กินครับ เจอแล้วครับบ๊ายบายครับ ข้าวครับ บ๊ายบาย ตกหลุมรักเจอ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟัง ฟังเพลงสักเพลงไหมครับ <laughs> ถ้าฉันจะร้องเพลงให้ฟังตาหิวเข่าไหมล่ะ ไม่หิว ยายหิวเข่าไหม ยายหิวเข่าไหมล่ะยายกินเข่ายายมาจากไหน
เอาข้าวมาจากไหน
เอาเข่ามาแจก ยายกินไหมล่ะ
เออเอามาบอก
เอามากล่องหนึ่ง แป๊บหนึ่งยาย ผมแจกเข่าฮะไปทั่วแหละ ตอนนี้เหลืออยู่กี่กล่องวะ ตอนนี้อยู่3 กล่องใช่ นะยายกินมีความสุขกินที่อิ่มเป็นข้าวมันไก่ยาย กินเลยจ้ะ
เอาเหมือนกันเหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันนี้ไก่ทอดอันนี้ไก่ต้ม ยายเอาไหนดี เอาไก่ต้มไหมล่ะอันนี้ไก่ทอดอันนี้ไก่ต้ม น้ำซุปกินได้กินเลยไปยายแข็งแรงยายมาจากไหน ช้อนอยู่ในนั้นเลย ครับกินเลยนะครับบ๊ายบายยายโชคดีแข็งแรง แทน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  ไปต่อครับ กินข้าวด้วยกันไหมครับ ได้อะไรกินครับ
ยังไม่ได้กินเลยยังไม่เที่ยงเลย
นะเอานี่ผมให้กล่อง
ไปเอามาจากไหนเจ้าของมีกินไหม
ของผมแหละของผมผมมีกินอยู่นี่ผมได้มาหลายกล่องครับไปแล้วครับ ครับ กินข้าวไหมครับ เดินทางมาไกล เที่ยงแล้วกินข้าวกันยังครับ
กินก็จะเหลือวันนี้บ่ยังซื้อเห็นไหม
ซื้อให้แหนะ
เอาจะถาม
ยกให้เลยครับ
ฮะ
ยกให้กล่องนี่
ไม่เอาเดี๋ยวเธอไม่มีกิน
เอาผมให้ผมมีกินเอา
จริงอะ
ผมทำมาแจก
อุ้ยป้าขอบคุณมาก
เอาทำไมไม่เอามาแจก
ครับ
เลยขอให้
บ้างล่ะ
หมดพอดีกล่องสุดท้ายครับ
ป้ารวยรวย ขอให้รวยรวยขอให้เจริญเจริญนะ
ครับ ครับสาธุครับ
ป้ากำลังหิวข้าวด้วยหาแขกก็ไม่ได้แขกไปไหนหมดเลย
ครับกินเลย หาแขกก็ไม่ได้
แขกไม่มีเลยเดินให้
ครับ
มีของปลอมก็ว่าจะไปขายอยู่
ถามเลย เสื้อ
ของปลอมมาเราไปร้านทองเขาโดนเขาจับ
กันแล้วเธอคนดีทำไมเธอต้องใส่เสื้อ
ผมอยากแต่งตัวอย่างนี้
ขาด
จะจับยังไงเขาถามว่าใช่ของแท้ไหม
เท่นะเนี่ย
เท่ผม
มันเท่ดูแปลกประหลาด
เขาชอบผู้ชายแบบเซอร์ๆครับ
นี่เธอซื้อมาละ
ผมก็เลยแต่งตัวเซอร์ๆไม่ของผมผมแจกเขามาแต่นู้นผมถือมา 20 กล่องผมแจกเขาหมดเลย
เธอซื้อมา จริงนะ จริงนะ
ครับกินเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ป้าแล้วตัวเองอดนะ
ไม่อดผมไม่อด
เออไม่อดหรอแม่ย่าโมไม่ให้อด
นี่โทรศัพท์ผมขายก็ได้
แม่ย่าโมไม่ให้อด
<laughs> ครับ
ลูกลอยแล้ว
กินให้อิ่มเลยครับ
จ้ะ
เดี๋ยววันหลังผมจะมาใหม่
ขอบคุณเจริญเจริญนะ
น่าจะมีคนแบบเราเยอะเนาะ
ไหน
คนแบบเราอ่ะ
เยอะอยู่คนอดคนอยากเดี๋ยวนี้มาก
ใช่
เอออดอยากมาก
นี่วันนี้ผมทำมา20 กล่อง
เห็นว่าฉันแต่งตัวดีฉันก็ไม่มีแดกเหมือนกันนะ
ใช่ไหม เห็นไหมผมก็อยากแต่งตัวให้มันกลมกลืนกับเขาอ่ะ
หลุดนะ
เห็นไหมผมแต่งตัวกลมกลืน
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ไม่เป็นไรผมชอบเซ่อๆครับ
ลุกต้องแก้มันเลย
ผมไปแล้วครับสวัสดีครับข้าวหมดแล้วแล้วผม
โอ้ยไม่แค่ฉันอดตายแล้วพ่อย่าโมให้
ครับพอดีเหลืออยู่กล่องเดียวนะผมก็จะให้ทุกคน
แกจะไปเลย
เดี๋ยวแบ่ง
ผมก็แจกมาแต่
มีแดงอะไร
ผ
ละครึ่ง
ลำอะไรแต่แกไม่ต้องไปหรอก
มเดินมาจากต้นโพเลยนะ
แบ่งกันคนละครึ่งอะไร
เออไม่เอาไม่เอา
ป้ารู้จักต้นโพไหมผมเดินมาจากต้นโพแหละ
ต้นโพตรงนั้นน่ะนะตรง
ใช่ใช่ครับ
เขารับนักเรียนน่ะ
ใช่ใช่ ผมก็แจกมาเรื่อยๆ
ดูแกมี โทรศัพท์อย่างดีดูแกใส่เสื้อเลย
แล้วผมชอบแต่งตัวเสือๆ
ดูข้างหลังนี่
ผมไปละบ๊ายบายครับ
เท่เท่คนละแบบ
ครับ บ๊ายบายครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง20 กล่องหมดเกลี้ยงเลย วันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ เห็นแกกินแล้วมีความสุขพี่น้องเอ้ย เห็นไหมแกกินข้าวมันไก่ฉัน คนเขาไม่ได้กินเขาก็ไม่ได้กินจริงๆอะพี่น้อง ต้องรอคนมาให้อะพี่น้อง แค่พอเห็นแกกินผมก็มีความสุขแล้วพี่น้องไป